Hi everyone วันนี้จะมารีวิวตัว นี่ <laughs> รู้ไหมมันคืออะไร มันก็คือ <coughs> ขนมนะจ๊ะเธอ แดนด้วยนะ คือขนมค่ะ มันคือขนมแล้วน่ากินมาก มันมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6มีแค่6อันเองหรอมี6อันครับผม มี6อัน อันนี้สีแดง สีแดงจะเป็นสตรอเบอรี่ อ๋อสีแดงเป็นอะไรเป็นรสส้ม มี6อันเหมือนกันเธอน่ากินป่ะ เหมือนอะโคตรเหมือนอะมันก็จะมีวงตรงนี้อะนะ <laughs> เดี๋ยวจะกินให้ดูมี6อันใช่ป่ะ เฮ้ย ดมอย่างนี้ติดโควิดไหมเนี่ย <laughs> โอเคมีสีนี้ กับสีนี้ถ้าใครอยากไปลองซื้อเดี๋ยวจะติดลิงก์ข้างล่างให้เผื่อไปลองซื้อมาทานกินดูมันคือเยลลี่นะจ๊ะสองสี เยลลี่เป็นเยลลี่ที่แปลกมากแปลกจริงแปลกมากเลยปะ เอาสีอะไรอีกเนี่ย Surprise! This feeling is surprise is better than X <laughs> than this. โอเค ข้อความเหมือนกันต้องเจาะอะไร ว้าว surprise surprise กินนะ ฉีกนะเนี่ย เฮ้ยหอมมากอ่ะ น่ากินนะ โอ้โหอะไรจะเหมือนขนาดนั้นมันเหมือนมากเหมือนกลิ่นเลยเหมือนจริงๆ โอ้โห โคตรเหมือนโคตรเหมือนของจริงอะกลิ่นมันอะเหมือนของจริงมาก คือรสสตรอเบอรี่อะนะสีไหนสีแดงเหรอ อร่อย อันที่สอง คนบ้าอะไรทำเหมือนขนาดนี้ มันเหมือนจริงๆนะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นนูนๆแบบเป็นเขาเรียกเหมือนอะไรนะเหมือนภูเขาอะแล้วก็ล้อมรอบด้วยอันขาวๆอะ นี่คือรสส้ม อันนี้เหนียวกว่า แต่อันสีชมพูนุ่มๆเดี๋ยว อร่อยอะ <laughs> แต่ค่อนข้างแพงอยู่2อันพี่ซื้อประมาณ200อ๋อมาประมาณ200นี่แหละ2กล่องได้แค่6อันเองนะ ก็ลองไปหามาทานดู รสชาติคือสตรอเบอรี่อ่ะมันเหมือนมาก อันนี้มันสีอะไรเนี่ยดูก่อน เออใช่ตามสีเลย ตัวนี้คือรสส้ม ตัวนี้คือสตรอเบอรี่พี่จะชอบสตรอเบอรี่มากจริงๆสตรอเบอรี่อ่ะก็คือของจริงมันอ่ะมันก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่มีความหอมๆน่ากินเหมือนกันกลิ่นโคตรเหมือนกันกลิ่นเหมือนมากเราเอามาเทียบดูโคตรเหมือนมากมันจะมีความหอมๆสตรอเบอรี่แต่นี่คือเยลลี่ตัวนี้มันเหมือนจะนิ่มๆกว่าไอ้ตัวนี้จะแอบแข็งๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นรสส้มตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ถ้าใครอยากลองสั่งซื้ออย่าพี่ติดลิงก์ข้างล่างว่าพี่สั่งมาจากตรงไหนนะแต่มันอร่อยจริงๆนะมีแค่6อันแต่ว่า คนก็ create เนาะ create ทำอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรทำอะไรที่แบบมันอันนั้นอะ มันแบบ เป็นแบบโจ๊กขำๆดีจริงๆเอานี้ใส่กระเป๋าไว้แฟนเขาเฮ้ยซื้อมาทำไมซื้อมาแช่กับใครอะอะอึกอักอึกขนมค่ะ <laughs> คือมันไว้แกล้งคนได้อะเออมันสนุกตรงนี้ ยังไงถ้าอยากลองซื้อมาทานดูอร่อยอร่อยทั้งสองรสเลยชอบชอบแต่ชอบสตรอเบอรี่เพราะเป็นคนที่ชอบดู กินชอบสตรอเบอรี่มากกว่าส้มอะไรเงี้ยพี่จะไม่ค่อยทานส้มเท่าไหร่อย่างเช่น เค้กส้มหรืออะไรเงี้ยจะกินได้นะแต่เราถามว่าชอบนะให้เลือกเป็นแบบ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยจริงๆแต่ก่อนอะสมัยเด็กๆพี่ก็ชอบช็อกโกแลตมากชอบมากเลยช็อกโกแลตอะไรก็ติดกินแต่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตตลอดเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ กินเป็นพวกแบบเบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรที่มันเปรี้ยวตัดเลี่ยนอะหลังๆพี่ก็จะกินอะไรที่มันตัดเลี่ยน อย่างเช่นเค้กส้มเนี่ยก็นานๆจริงๆถ้าเลือกได้เป็นบลูเบอรี่ตระกูลเบอร์รี่อะพี่ ซื้อกินแต่ตระกูลเบอร์รี่มากกว่า <laughs> ส้มอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ชอบทั้งสองอันแหละ เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าของเขาจะมีไหมนะยังไงก็ลองถามเขาไปดูนะถ้าอยากลองซื้อแบบเอามาแบบแกล้งๆเพื่อน คือแบบนี่เอาไปใช้เด้ <laughs> อะไรเงี้ยนี่เอาไปกินเขาบอกกินบ้าอะไรเขาเห็นแบบแรกแบบมันเหมือนมากนะเหมือนแบบเหมือนสุดๆอ่ะ เออ <laughs> เหมือนสุดๆอ่ะเอาจริงโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะให้ไปถึง100,000 sub ด้วยนะไปแล้วนะคนบ๊ายบายหาของแปลกๆอ่ะเราอ่ะ